ธุรกิจที่บ้านนะคะรองเท้าประมาณ 80 ปีได้เลยค่ะ ถ้าเราทำแบบเดิมแล้วโลกมันเปลี่ยนไปอะแต่ผลลัพธ์มันก็อาจจะเป็นเหมือนเดิม ตอนเก๋เข้ามาเนี่ยคล้ายๆแกะดำอะ เขาทำแบบเดิมกันมาทั้งชีวิตอะอีเด็กคนนี้เข้ามาให้ทำดีไซน์ประหลาดประหลาด พอได้ลง Vogue อังกฤษกับการว่าห้างใหญ่ๆในเมืองไทยหรือว่าโรงแรมในเมืองไทยอะค่ะเขาก็ติดต่อเรามา อากงเนี่ยได้ทำรองเท้าให้กับทหารญี่ปุ่น ไม่มีเครื่องจักรทำรองเท้าด้วยมือล้วนๆมันเลยทำให้เราอะได้ของขวัญมีคุณค่ามากๆ คือการทำรองเท้าโดยที่เราไม่จำเป็นว่าต้องพึ่งเครื่องจักรพอยุคอาปาเราเป็น OEM เล็กๆในประเทศไทยส่งออกให้กับตะวันออกกลาง UAE แล้วก็ที่อเมริกา พอมาถึงยุคเก๋เนี่ยถ้าเราทำแบบเดิม แล้วโลกมันเปลี่ยนไปอะแต่ผลลัพธ์มันก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมดังนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการ restructure ของธุรกิจที่บ้านมาก็เลยทำแบรนด์ต่างๆ มากมายเลยจากแต่ก่อน structure เป็นแค่วงกลมใช่ไหมคะพอมาถึงยุคเก๋เนี่ยกลายเป็นสามเหลี่ยมแทนคือฐานล่างเรายังเป็น OEM อยู่ แต่ฐานยอดบนสุดเนี่ยคือมันก็จะเป็นไล่แบรนด์ลงมา แบรนด์แรกสุดก็คือแบรนด์ 31 thanwa เป็นแบรนด์กระเป๋า High End นะคะที่ขายราคา 10,000 up ขึ้นไปนะคะทำใบต่อใบ แล้วก็แบรนด์ Young Folk ก็คือจะเป็นแบรนด์รองเท้าที่เป็นยูนิเซ็กราคา average เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 2,000 กว่าถึง 5,000 กว่า แล้วพอแบรนด์สุดท้ายที่เกิดขึ้นคือแบรนด์ยังเป็นหนังวีแกนราคาง่ายๆสำหรับคนชอบหนังทางเลือก ตอนเก๋เข้ามาเนี่ยคล้ายๆแกะดำอ่ะเขาทำแบบเดิมกันมาทั้งชีวิตอ่ะอีเด็กคนนี้เข้ามาให้ทำกระเป๋าดีไซน์ประหลาดประหลาดเวลาทำ OEM อะค่ะเราผลิตก็คือมันเป็น mass production คนนี้เย็บหน้าตาแบบนี้ก็เย็บไปทั้งวันแต่พอมาถึงยุคเก๋เก๋เอาความเป็นดีไซน์ความเป็น functional อะใส่เข้าไปมากขึ้นมันเลยทำให้มีปัญหาเฮ้ยมันไม่เคยทำอะ เก๋เองอ่ะก็ไม่ได้เรียนจบกระเป๋ารองเท้านะคะ ดังนั้นมันเหมือนกับคนที่ไม่เคยทำกับคนที่ไม่เคยทำมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันมี passion เดียวกันคือทุกคนนะคะรักในงานฝีมือทำให้เราอ่ะกล้าที่จะออกนอกกรอบไปด้วยกัน มันออกผลลัพธ์อะไรใหม่ๆออกมา ทั้งทำรองเท้าทำกระเป๋าได้เฉยเลย เขาก็ภูมิใจนะมันเลยทำให้โรงงานกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ความยากของเก๋คือจริงๆ 31 thanwa เป็นแบรนด์แรกที่เกิดขึ้นก่อน สมัยเก๋เริ่มเนี่ยไม่มีโซเชียลแพลตฟอร์ม เราจะทำไงให้เรามีตัวตน ด้วยความที่เราตั้งแบรนด์ identity ที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วมี storytelling ที่ดี มี buyer ที่อังกฤษอะค่ะเขามาเห็นเรา เขาเอาเราไปลงในเป็นแบบ international designer ที่ Vogue ที่อังกฤษ กับการว่าห้างใหญ่ๆ ในเมืองไทย หรือว่าโรงแรมในเมืองไทยอะค่ะเขาก็ติดต่อเรามาให้เราไปวาง ก็โชคดีที่ว่ากราฟมันขึ้นเรื่อยๆ พอในช่วงโควิดเนี่ยเก๋ว่าโหด อยู่ดีมันก็ปึ้งห้างปิด ต้องปรับตัวเราก็เริ่มมาทำคอนเทนต์ออนไลน์ให้มากขึ้น พอแบรนด์อื่นอะเก๋สังเกตเลยเขาก็จะเซลล์เก๋รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโชคดีของเราแล้วแหละโควิดอะทุกคนอ่านคอนเทนต์ทางโซเชียลนะ เรามีจุดเด่นที่ดีว่าแบรนด์เรามี storytelling ที่แบบ hook ใจคนเสมอชีวิตอาจารย์ช่างเรื่องราวต่างๆ เลยทำให้เกิดกระแสแชร์เกิดขึ้นทำให้ยอดขายอะหูมันกลับมาถล่มทลาย เรากลับมาต่อยอดธุรกิจที่บ้านก่อนคนแรก พอวันหนึ่งที่ป๊าป๊าล้มป่วยอะแล้วเราสามพี่น้องตอนแรกยังมองหน้ากันเลย เอองั้นขายทิ้งเลย เพราะว่าแต่ละคนอะจะชัดเจนมากว่าอยากจะทำอะไร ป๊าบอกว่าที่ป๊าทำงานหนักมันไม่ใช่แค่เลี้ยงเราสามคนนะ มันคือเลี้ยงทุกคนในโรงงานคำนี้โอ้โหกระแทกใจมาก เราจะกลับมาต่อยอดธุรกิจที่บ้านเอง เกดทำประมาณ 4-5 ปี ก็เลยบอกพี่ๆว่าเรากลับมาทำแบรนด์รองเท้าด้วยกัน ให้รองเท้าที่อาป๊ารักมาทั้งชีวิต ให้อาป๊าเขาได้เห็นว่ามันเติบโตสวยงามไปยังไง แนวคิดธุรกิจเป็นเรื่องง่ายๆเลยที่อาป๊าเขาสอนพวกเรามาทั้งชีวิตคือคำว่าครอบครัวป๊าบอกว่าจำไว้นะ ครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุด คุณเศร้า คุณเสียใจ ครอบครัวอยู่ข้างๆเสมอ ด้วยความที่เราเป็นโรงงานผลิตเองทำให้เราอะค่ะ กล้าที่จะทำธุรกิจแบบ personalize หรือ made to order ใบต่อใบ คู่ต่อคู่ เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าอยากมาซื้อและใช้ของเลย <laughs> ไม่มี คุณต้องรอ เราสร้างจุดยืนของเราที่ชัดเจน เราไม่ได้ทำธุรกิจแบบแบรนด์แฟชั่นเช่นทำสต็อกเยอะๆ ให้แบบโลกมันร้อน สุดท้ายต้องมาเซลล์ให้เสียคุณค่าของแบรนด์ เราเล่า storytelling ที่แบบขายความสัมพันธ์ของครอบครัวทำให้เวลาเราโพสต์เขาก็แท็กคนที่เขารักมาอ่านสิ อุ๊ย อันนี้เหมือนครอบครัวเราเลย เราก็แชร์กัน มันเลยทำให้เราเลือกที่จะยืนอยู่ตรงไหนในโลกของธุรกิจ เราอยากเป็นแบรนด์ครอบครัวช่างฝีมือที่เวลาใครๆนึกอยากจะหาผลิตภัณฑ์ เครื่องหนังดีๆ ที่มีคุณค่าต่อใจคนทำและคนรับอะนึกถึงครอบครัวเรา เพราะว่าอย่างน้อยเรามีรายได้พอที่จะเลี้ยงดูทุกคนในโรงงาน ให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อะเราทำแต่พอดีและให้มันยั่งยืนคิดว่ามันคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด หลายคนเลยเป็นทายาทธุรกิจ แค่คิดจะเริ่มทำนะ ป๊ามาก็จะอันนี้ไม่ได้ อันนี้ห้ามทำ เกดว่าให้เขาพูดมาเหอะ คุณรับฟังว่าคนรุ่นแรกหรือรุ่นก่อนๆคุณอะเขาทำอะไรมา แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณคือคุณต้องปรับใช้ และทำให้เขาเห็นว่ามันทำยังไงในยุคของคุณ แล้วตัวเราเองเนี่ยก็จะได้ออกจากกรอบเดิมๆ มันก็คงจะแบบเติบโตสวยงามไปในยุคของเราในแบบของเราเองเช่นเดียวกันนะคะ